เลดี้ปรางส่งเพลงใหม่ เล่าชีวิตจริง รับกดดันกระแสดราม่าปลื้มโอบนิธิ สายซัพพอร์ต หลังจากประกาศเป็นศิลปินใหม่ ค่าย DLVS Entertainment ไปแล้วนั้นล่าสุดเลดี้ปราง กันนั้นรันวงขจรไกล ก็ได้เปิดตัวซิงเกิลใหม่ อยู่จนกว่าจะทนไม่ไหว ในงาน Lady Prang The First Powerful Opening Show ภายใต้คอนเซ็ปต์ Stay Strong Lady for Freedom ที่ M Wonder ชั้น 5 M Street พร้อมเปิดใจถึงโมเมนต์หวานฉ่ำกับแฟนหนุ่มโอบโอบนิธิที่คอยซัพพอร์ตทุกย่างก้าว แถมมีมหาหวานที่ทำเอาคนโสดตาร้อนเผากันเลยทีเดียว เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นยังไงบ้างมาอยู่กับ Love Is ที่จริงก็เซ็นสัญญาเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราประกาศทีเดียวดีกว่าทำเพลงให้เสร็จเลย เป็นการชวนของพี่จิ๊บ พี่จิ๊บชวนปรางตั้งแต่ตอนอยู่ค่ายเก่า ซึ่งเป็นการทับซ้อนกันอยู่นิดหน่อย เขาอยากให้โอกาสนี้ ได้ถามพี่จิ๊บไหมว่าทำไมถึงปักใจกับเรา ได้เจอกับเขาบ่อยเขาอาจมองเห็นพัฒนาการของเราด้วยพอรู้ว่า เราจะหมดสัญญากับค่ายเก่า ตอนนั้นตัดสินใจว่าจะดูแลตัวเองตอนนั้นมีคุยกับหลายคนพี่จิ๊บก็เป็นหนึ่งในนั้นมีหลายค่ายมาจีบหนูอายุเยอะแล้ว เลยอยากเจอคนที่รู้สึก match กับเราจริงๆ เป็นการทำงานที่เข้ากันได้จริงๆ การที่เราจะเซ็นสัญญากับใคร เซ็นสัญญากี่ปี 2 ปีค่ะ พูดถึงเพลงของเรา อยู่จนกว่าจะทนไม่ไหว เขียนจากชีวิตจริงของเราด้วย ใช่ครับปรางอาจจะไม่ได้อยากแต่เรื่องนี้มาก แต่สุดท้ายคุณต้องคิดอยู่แล้วว่าปรางเขียนมาจากเรื่องของตัวเองแต่ไม่ได้อยากให้ไปมีผลกระทบกับใครแต่มันมาจากส่วนหนึ่งของความรู้สึกปรางนี่แหละเรารู้สึกติดอยู่ในความสัมพันธ์ของช่วงที่มันสับสนไม่รู้จะไปทางไหน ไม่ได้มีความสุขแต่ยังไม่พร้อมไปไม่กล้าไปหรือมีอะไรหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าตัดสินใจถูกต้อง แล้วหรือยังหลังจาก move on ออกมาแล้ว มีโอกาสได้เจอเพื่อนหลายคนที่เป็นปัญหานี้ เหมือนกันเลยรู้สึกว่าเพลงนี้แหละน่าจะแทนใจใครได้หลายคนคนทั้งประเทศรับรู้ว่าหนูเคยผ่านอะไรมาบ้างถ้าหนูมีโอกาสได้บอกเล่าเรื่องราวนี้คนน่าจะเข้าใจอยากให้คนเข้าใจว่าหนูเข้าใจเหมือนกันผ่านมาแล้ว เลยไม่อยากแตะต้องใครขนาดนั้น โอบเขาไม่งอนใช่ไหม ไม่เลยเขาอยู่ทุกขั้นตอนทุกกระบวนการปรางบอกเล่าเรื่องราว ในชีวิตปรางทุกวันเขาเป็นคนโอเพ่นเข้าใจทุกส่วนของความรู้สึก เพราะการที่ปรางเขียนเพลงนี้ขึ้นมาไม่ใช่ความรู้สึกที่ปรางยังคิดถึงเป็นความรู้สึกที่ปรางออกมาแล้วด้วยซ้ำอยากบอกเล่าเรื่องราวตรงนั้น เพราะอะไรคนเราไม่มีความสุขในความสัมพันธ์แต่ทำไมออกมาไม่ได้เป็นคำถามที่ใครหลายคนก็อยากได้คำตอบโชคดีที่เพลงออกเดือนนี้ไม่ใช่เดือนที่แล้ว ในชีวิตหนูเจอดราม่าเยอะมากเพลงนี้หนูเขียนมา 3-4 เดือนที่แล้ว โอบฟังเพลงของเราแล้วว่ายังไงบ้าง เขาบอกว่าดีมากเขาก็เข้าใจเขา support หมดวันนี้เขาก็มาให้กำลังใจปรางตื่นเต้นมากมีแรงกดดันเยอะ ในชีวิตรับรู้มาตลอดว่า เราเจอดราม่า เราจะเสียใจมากๆเขาเลยพยายามให้กำลังใจเราเสมอดีใจที่มันเกิดขึ้นมันเป็นความอุ่นใจเหมือนกันนะเพราะเราไปทำงานที่เดียวกันบางทีเราก็ไปทำงานพร้อมกันเขาไปนั่งดูเราซ้อมในห้องซ้อมเวลาคนในค่ายเห็นหนูก็จะถามว่าโอบไม่มาหรอ จะมีซิงเกิลด้วยกันหรือเปล่า เดี๋ยวเขียนเลยพี่จิ๊บเขียนเพลงคู่ให้โอบปรางหัวเราะพี่จิ๊บรับรู้หมดทุกอย่างเป็นผู้บริหารที่ชิลมาก เพลงคู่คิดว่าจะหยิบเนื้อหาแบบไหนมาเล่า ก็ต้อง in love สิคะเรียกว่าเป็นตัวแทนอยากให้คนรักตัวเอง ส่วนอันนั้นอยากให้รักแฟนค่ะรักแฟนเหมือนที่แฟนรักเราแล้ว เราก็รักแฟนนะคะเดี๋ยวทำค่ะ ถามถึงเรื่องมีมอ ตลกมากคือหนูไม่ได้จะอวดจริงๆแต่หนูพูดแบบธรรมชาติว่า ไม่อยากไปออกกำลังกายพอเรามีผมอันหนานุ่มแต่เขาพูดว่าจะช่วยเป่าให้เองอันนี้แค่เล่าเรื่องจริงเฉยๆกลายเป็นทุกคนรู้สึกว่าโอ้โหดมากตั้งใจจะอวดผมไม่ใช่อวดแฟนแต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนั่นแหละ นอกจากเรื่องผมแล้วเขาดูแลเรื่องอะไรอีก ดูแลชีวิตปรางไม่ค่อยมีระเบียบในชีวิตแต่เขาจะระเบียบจัดมากเขาจะจัดกระเป๋าเดินทางให้หนูด้วยเรามีปัญหากับการไปได้แต่กลับไม่ค่อยได้ของเยอะเขาเลยบอกเดี๋ยวฉันทำให้จัดดีกว่าปรางจัดมาอีกปรางจะพูดกับเขาว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาฉันทำเองได้หมดเลยนะ เธอกำลังทำให้ฉันดูแย่จะเป็นคนพิการแล้ว เราบอกเสมอว่า เราทำได้แต่เขาจะบอกว่าเขาอยากทำให้เขาซักผ้าให้ด้วยถ้าเสื้อตัวไหนแพงเขาจะหยิบไปซักให้ทันที เขาทำแบบนี้ให้รู้สึกยังไงบ้าง ดีใจมีความรักที่ดีหนูพูดกับคนอื่นเสมอว่าขอให้ทุกคนได้เจอความรักที่ดีจริงๆอยากให้ได้รู้ว่ามันเป็นยังไงมันมีความสุขและมีผลต่อการใช้ชีวิตมากๆอยากให้ทุกคนได้เจอพลังที่ดี เขาเป็นพ่อบ้านยังไงบ้างล้างจานได้ไหม เขาทำได้หมดทำกับข้าวไหมยังไม่เห็นอาจจะทำไม่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอชม เขาบอกว่ามีความสุขที่ได้ดูแลเรา ใช่มันเป็นความสุขของเขาจริงๆเกิดมาอายุ34เราทำเองมาตลอดเลยต่อให้เรามีแฟนเราจะรู้สึกว่าชอบทำอะไรเองแต่คนนี้ที่พยายามแย่งทำทุกอย่างเลย อยากรักษาไว้ตลอดชีวิตเลยไหม ก็ถ้าเขาอยากอยู่กับเราไปตลอดชีวิตก็ยินดีค่ะวาสนาเลดิ้งได้ไหมวาสนาเลดิ้งที่มีโอบนิธิหรอคะยิ้ม ตอนนี้เราก็ให้เขาเป็นที่สุดของใจเลยใช่ไหม เป็นที่สุดของใจหนูหนูต้องเขาทุกวันเลยคิดถึงฉันไหมรักฉันไหมฉันสวยไหมถามทุกวันเรื่องจริงไม่ใช่ถามเขาสิตั้งแต่คบกันมายังไม่เคยทะเลาะกันเลยปีนิดๆแล้ว เราอยากเก็บการทะเลาะกันครั้งแรกของพวกเราไว้เรื่องอื่น คิดว่าเรื่องไหนจะทำให้เราทะเลาะกันได้ เขาอาจจะทนหนูไม่ไหวนี่แหละข้าไม่แน่ไงพอผ่านไปปีกว่าอยู่จนทนไม่ไหวเพลงนี้อาจใช้ได้กับเขา